ไอ้เพื่อนๆผมทั้งเป็นฝรั่งก็บอกว่า เดี๋ยวนะ มันบอกว่า how the fuck do you race with a 500X แล้วก็ไอ้ Vulcan S วันนี้เรากลับมาที่ Honda Big Wing พระราม 3 นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูล NX 500 นะครับ NX 500 เคยทำรีวิวเต็มไปแล้วนะครับ ของปี 2024 ตอนมันออกมาใหม่ๆ แล้วก็อันนี้มาชวนคุยเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านที่พิจารณาอยู่หรือว่ากำลังมองเป็นตัวเลือกสำหรับปีใหม่นี้นะครับ ปี 2025 นี้อ่ะข้อมูลสเปคอะไรขอข้ามไปเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Honda Big Wing พระราม 3 นะครับสำหรับการ test ride ในวันนี้
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
ก็คันนี้นะครับ รถ demo อยู่ Big Wing พระราม 3 ก็ใครสนใจอยากมาลองนะครับ มีรถ demo อยู่ตอนนี้มี nx500 มี CL 500 นะครับ แล้วก็ Forza 750 ใครสนใจนะครับ โปรโมชั่นอะไรเข้ามาคุยได้ แล้วก็ยังมีรถมือสองนะครับ รถมือสองของปีเก่าๆ ส่วนลดโปรโมชั่นก็เยอะอยู่นะเห็นนะครับ ใครสนใจแวะเข้ามาหรือโทร inbox เข้ามาได้นะครับ มาเดี๋ยวเอาขึ้นสะพานวนกลับรอบหนึ่งนะครับ ทดสอบรถให้ ก็ตอนนี้นะครับ คู่แข่งของ NX 500 ถ้าคนดูอยู่นะครับ ที่ผมเห็นมาเนี่ย ถ้าพิจารณาอยู่เขาจะมี NX 500 CB 500X ปีเก่า หรือ Forza 350 นะครับ มีคนถามอยู่ หรือว่าไป versus Kawasaki versus 650 นะครับ ที่ลดราคามา คราวนี้อันเนี้ยคือไม่มีผิดถูกนะครับ เลือกคันที่ตอบโจทย์คุณนะครับ NX 500 ต้องบอกว่า เป็นรถที่ทำได้ทุกอย่างนะครับทำได้ทุกอย่าง แต่มันน่าเบื่อ มันน่าเบื่อยังไง คือมันไม่แรงนะ มันขี่อ่ะอย่างเงี้ย สมมุติถ้าคุณออกทริปต่างจังหวัดใช่ไหม คุณแช่ความเร็วที่กำลังดีคือ 120 นะครับ 120 บวกลบจะแซงก็100 104 105ก็กลับมา 120 นะครับ ถ้ามากกว่านั้นเนี่ย ถ้าคุณจะแช่แบบ 140 ขึ้นไปเนี่ย มันจะเหนื่อยเพราะว่ากำลังเครื่องนะ ถ้าคุณจะไปกับพวกไอ Adventure CC แบบสูงๆ พวกไอ Adventure CC สูงๆเนี่ย คุณก็ต้องบริหารนะครับ ว่าจะตามทันไหมหรือยังไง ตอนนี้นะครับออกมาเนี่ย อัตราน้ำมันนะครับ วิ่งมา 3 กิโลเนี่ย แต่เพราะมันเป็นขึ้นเขา มันเป็นไหนขึ้นเนินนะขึ้นสะพานมันก็จะ 20 ต้นๆนะ เดี๋ยวลองวนกลับมาเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะครับ ก็ คันนี้นะครับ เคยมีคนถามว่าถ้าใช้ในเมืองน่ะ มันมุดไม่ยากนะ ผมเคยมุดให้ดูแล้ว มันจะยากแค่ว่าไอ้แฮนด์อะ แฮนด์มันกว้าง กระจกตรงนี้ใช่ไหม เวลามุดอะแล้วก็ช่วงตัวมันยาวกว่ารถเล็กหรือว่าพวกสปอร์ตคันเล็กนะครับเพราะมันเป็น adventure เนอะแต่มันก็ยังเป็น adventure คันเล็กที่สุดนะครับ คุณถ้าเป็นทางตรงอ่ะโอเค แต่ถ้า แบบว่าเปลี่ยนเลนอ่ะอาจจะยากหน่อย ส่วน รถสูงใช่ไหมคือถ้าคุณได้เรียน basic บิ๊กไบค์มา พอสมควรนะ ไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วเป็นนะ พอสมควรหรืออาจจะลงซ้ำอย่างเงี้ย ถ้าคุณแบบมือใหม่แบบใหม่เลยอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่กลัวรถ ที่แบบว่าสูงนะครับ ถ้าคุณแบบว่า ปลายนิ้วคุณยันได้อะ ปลายนิ้วคุณยันเท้าได้ ก็โอเคนะ มันก็คุมไม่ยาก แล้วรถติดผมบอกนะครับ คันนี้คลัตช์ ปี 2021 มาเนี่ย slipper clutch อะไรเงี้ยใช่ไหม 2019 มาจำปีไม่ได้ ทุกคันที่เป็น 500 เนี่ยมันขี่ง่ายมากๆนะครับ มันคลัตช์มันนิ่มมากนิ้วเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงรถติดเนี่ยผมว่าไม่เมื่อยนะ ผมเทียบกับคันอื่นที่ไม่มีนะ ที่แม่งแบบว่า แข็งๆอ่ะ คันนี้ถือว่าในเมืองก็มุดไม่ยากนะครับ คราวนี้ ถามว่า เทียบกับ คนก็เทียบกับ Forza ใช่ไหมโอเค Big Scooter มัน auto มันเก็บของได้นะ แต่ช่วงข้างหน้ามันอ่ะ ถือว่าอ้วนนะครับ Big Scooter เนี่ยข้างหน้ามันอ้วน เวลามุดมันก็จะยากกว่านิดนึง นะช่วงมันอ้วนก็แล้วแต่คนนะครับต่อโจทย์ แต่ว่าเทียบกันนะถ้าเทียบ CC 350 กับ 500 ยังไง 500 กำลังได้มากกว่านะครับ ถ้าคุณจะออกเดินทางนอกเมืองด้วย เนอะ ส่วนถ้าอันแน่นอน versus 650 กำลังมากกว่านะครับ คราวนี้สิ่งที่อันนี้ชนะคือ อะไร ของแต่ง service นะครับ เพราะ Honda จะได้เปรียบตรงนี้ แล้วก็ราคา resale value นะครับ หรือว่าราคาขายต่อเนี่ยรถมือสองเนี่ย ราคาจะแข็งนะครับ คันนี้ คือคันนี้นะครับ เป็นยังไงก็ไม่พลาดนะครับ ยังไงก็ไม่พลาด ถ้าคุณซื้อไปแล้วคุณแบบว่า คุณจะขายเปลี่ยนรถแล้วไป จะไปเปลี่ยนแนวหรือ up CC หรือไงก็ยังไงก็ไม่พลาด แต่ถ้าคิดว่า คิดว่าจะไม่ได้ใช้แบบว่าอย่างน้อย3 ปีอย่างเงี้ย ใช่ไหมคุณคือแบบคุณอาจจะแบบคันแรก ไม่ชัวร์อะไรอย่างงี้ ซื้อมือสองก่อนก็ได้ปีเก่าก็ได้ CB 500X 2019 20 อะไรเงี้ยลองสักพัก 2-3 ปี แล้วคุณขายอ่ะคุณก็เจ็บตัวน้อยแล้วคุณจะไปคันนี้คุณรู้แล้วว่าเอ้ย อ๋อไม่ชอบล็อกศูนย์นะ adventure หรือว่าเอ้ยฉันต้องการฉันเดินทางบ่อยฉันต้องการคันที่ใหญ่กว่านี้คุณก็จะไป650ตัวเลือกก็ มี อะไรวะไอ จะมี V-Strom 650 แล้วก็ Versys 650 นะครับ ถ้าเบื่อจะแบบว่าอัพมา มากกว่านี้ โอ้ยขี่น่ากลัวกันจัง เนี่ย500คือแซงอ่ะ500แซงรถยนต์ ได้หมดนะครับในเมือง ถ้านอกเมืองก็ พวกที่รถยนต์แบบว่าเครื่อง 2,000 ไปอ่ะก็จะเริ่มแบบ ลำบากนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่าขี่มาไม่มีปัญหา500นะครับ500ผมบอกแล้ว เมืองไทยนะครับเมืองไทย โอ้ยเมืองไทยนะครับ500เนี่ยไปทั่วไทยได้นะครับ น้ำมันเต็มถังเนี่ย300กว่าโลได้นะใช่ไหม ขี่ชิวไปเรื่อย ตอบทุกโจทย์อยู่แล้ว ขึ้นเขาได้วันนั้นมันมีคน มันมีข่าวของที่ไหนอ่ะ มีคนนึงเอา 500x ขึ้นอะไรวะทับเบิกใช่ไหมทับเบิก แล้วเหมือนกับว่าทางมันชันอ่ะ แล้วก็เลย ล้มแปะหรือยังไงไม่รู้ใช่ป่ะก็คือยังขี่ไม่แข็งอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยรถเขาบอกว่ารถเนี่ยไม่ไหวแต่เราดูว่าน่าจะเป็น 500x บอกว่าเนี่ยรถไปไม่ไหวอ่ะคนก็ที่ผมแชร์ในที่ผมโพสต์ 2-3 อาทิตย์ก่อนนะ ก็ เป็นที่รถเหรอไม่ใช่เป็น skill issue นะครับเป็นที่ฝีมือ ว่าถ้า 500x นี่นะ เทียบกับ Adventure ทั้งหมดนะแม่งขี่ง่ายสุดแล้ว นะครับถ้าคุณว่าคันนี้สูงนะคุณไม่เหมาะกับ Adventure แล้วเพราะ Adventure ถ้า 500 500x คุณขี่ไม่ได้อะคันอื่นคุณไม่ต้องคุยนะครับมันใหญ่กว่ามันสูงกว่ามันกว้างกว่า คันนี้ขี่ง่ายสุดแล้ว น่าเบื่ออ่ะถามต่อน่าเบื่อยังไงคือมันไม่มีอะไรอ่ะใช่ป่ะคือมันตอบทุกโจทย์คุณ มันไม่ค่อยมีปัญหาของแต่งแม่งเกลื่อนเมืองขายต่อก็ง่ายใช่ไหม มันเหมือนกับว่า คุณไม่ต้องเอาใจไปลงกับมันเลยมันเหมือนกับมันไม่มีอะไรให้คุณกังวลเลย นะครับก็แต่ก็อาจจะไม่สนุกนะมันเลยน่าเบื่อไง ใช่ไหมมันก็แรงแค่นั้น ถ้าคุณไป Transalp เนี่ยเครื่องยนต์จะบิดแรงสะใจกว่าเสียงเครื่องเพราะกว่าแต่งท่ออะไรอย่างนี้ แต่อันนั้นก็โคตรสูงเลยนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ย ถ้าผมต้องเลือก Transalp สมมุตินะผมก็จะเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนล้อ เป็นล้อ17นะล้อถนนเนี่ย แล้วถ้าชิลไม่ใช้อ่ะอาจจะถอดชิลให้มันกึ่ง motard นิดๆนะครับ อย่างเงี้ยก็นั่นแล้วถ้าใช้ในเมืองฮะสมมุติ CB500X ผมบอกแล้วนะถ้าผมใช้ในเมืองจะมุดเนี่ย แฮนด์กว้างอ่ะเป็นปัญหาฮะผมก็อาจจะเปลี่ยนแฮนด์เป็นแบบเหมือนรถ naked อ่ะแคบลงหน่อยอาจจะเปลี่ยนกระจกแล้วจะได้มุดง่ายหน่อยอย่างนี้ก็แค่นั้นนะครับแต่รถเดิมๆนะถ้า รถเดิมๆคุณไม่อยากเสียตังค์อะไรกับมันเยอะคุณอาจติดแค่ติดปี๊บ หลังถ้าเบื่อของเยอะก็ซ้ายขวา คุณก็เดินทางได้แล้วทั่วไทย ซ้อนสอนก็ได้แต่ว่าก็ขี่เร็วอาจจะไม่ไหวนะอาจจะแบบอัตราเร่งช้าหน่อยอาจจะได้แค่แบบ110 120ใช้กำลังเครื่องแบบ เนี่ย redline มันเท่าไหร่อะ เกือบ 9,000 รอบฮะ คุณขี่104อ่ะแม่งก็ประมาณแบบ เนี่ย104ก็ 7,000 รอบแล้วเกือบจะ redline แล้วนะครับ เนี่ยแล้วเมื่อกี้ฮะมันเร่งมันก็ใช้เวลาอยู่นิดนึงนะครับ ก็จะถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่อาจจะไม่สนุก เนาะถ้าอยากสุดสนุกก็มองคลาส650ขึ้นไปนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ Adventure ยังไงนะ เพราะรถมันสูงอ่ะ Adventure ถ้าคุณอยากได้แรงด้วยคุณก็ต้องมอง เพราะว่าสปอร์ตถ้าสปอร์ตมันกดต่ำกว่าเนี่ยลมมันไม่ตีข้างล่างขึ้นมาไงคันนี้ยังไงก็ลมตีนะครับแล้วก็ ไอ ขึ้นดอยลงดอยอะไรเงี้ยมันจะเหวอนิดนึงนะครับถ้าคุณไม่ชิน เดี๋ยววนให้นิดนึง ประมาณนี้เนอะเดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึงนะ ไอ หลายปีแล้ว ผมว่าช่วงก่อนโควิดนะ อุ้ยน้ำ เนี่ยน้ำยืนได้ไม่กลัว ช่วงก่อนโควิด สักพักหนึ่งผมจำไม่ได้ปีไหนนะแต่รู้ว่าก่อนโควิด ไอ้บางนาตราดอะที่มันชอบไอ้กลางคืนอะดึกๆวัยรุ่น ขับเขาเรียกว่าแวนอะแวนแล้วแข่งรถกันที่บางนาตราดนะดึกๆเลย แล้วก็มีข่าวว่าเขาจับเนี่ยเขาจับรถ ที่แข่งกันมีบิ๊กไบค์ใช่ไหมแต่ภาพที่มันขึ้นจอคุณไป search ดูนะใคร ใครจำได้มาบอกผมนะ แต่ผมจำแม่นว่า มันมี 500X เว้ย CB 500X แล้วมันมีเบอร์Vulcan S เว้ย ที่เป็น cruiser ของ Kawasaki อ่ะ Vulcan S 650น่ะ อยู่ในแก๊งนั้นด้วย ไอ้เพื่อนๆผมทั้งเป็นฝรั่งก็บอกว่า เดี๋ยวนะ มันบอกว่า how the fuck do you race with a 500X แล้วก็ไอ้ Vulcan S มันเป็นอันนึงอะอันนี้เป็นแบบ Adventure เริ่มต้น ไอ้นั่นก็เป็น cruiser แบบมันก็ไม่ได้แรงมากมึงเอาไปแข่งกันได้ยังไงเออคน มันก็บอกตำรวจจับมั่วเปล่าครับวันนั้นขำมากนะมี เขาทำอยู่นะ ผมเคยบอกว่าถ้าผมมีสองคันใช่ไหมผมมีฮาร์เลย์คันหนึ่งอ่ะคนที่ตามผมอยู่นะครับ เอาฮาร์เลย์เป็นตัวออกทริป แล้วก็อาจจะเอา 500X เป็นตัวขี่ในเมืองอย่างเดียวเอามายำเงี้ย อาจจะลุยถนนไม่ดีอย่างเนี้ย เนี่ยลุยในเมืองถนนไม่ดีอย่างพระรามสาม พระรามสามพระรามสอง ใช่ไหมเอามาลุยในเมืองยำในเมือง ประหยัดน้ำมัน อะไรถูกเบี้ยประกันถูก service ง่ายของแต่งเยอะ ไม่ต้องทำอะไรกับมันเยอะแต่มันน่าเบื่อไปนิดนึงนะครับ ใช่ไหมเพราะว่าผมขี่ CB 650 ปีเก่าอยู่ฮะ ก็เลยว่า CB 650สำหรับผมอะไรมันก็ยังสำหรับผมนะก็ยังถือว่าถูกนะครับผมก็เลย ไม่เอาอ่ะกู CB ไปเลยแล้วกันนะครับคันนี้ก็แวะเข้ามาทดสอบกันได้นะครับ ติดต่อฝ่ายขายนะเซลไอเซลแน็ก โต้งก็ได้นะครับ inbox มาในเพจ Honda วิงพระราม 3นะครับ ถ้าเผื่อสนใจอยากทดสอบขับขี่หรือมาดูตัวจริงนะครับ
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。
สวัสดีครับ เดี๋ยวรีวิวให้ อัปเดตให้ เนาะ ไม่เป็นไรวนรอบเดียวภูมิพลไปกลับ จ้ะขอบคุณครับ วันนั้นกลับมาเว้ยไม่โดนนะพอถึงหน้าเทอร์มินอล ก่อนโอ้ย <laughs> ก่อนเข้าซอยแม่งโคตร
พอถึงบ้านแล้วไงผมเพิ่งลงภูมิพล
โดนนะ โอ้โหมานั่น
ได้แล้วไงผมภูมิพล
<laughs> โอเคแต่สนุกนะเดี๋ยวไว้มานั่งคุย